ดูกันว่าออฟฟิศเรามีความลับอะไรที่ไม่เคยบอกแม่กันบ้าง
ก็คือผมอะ ไม่อยากเป็นผู้คุมนักโทษครับ จริงๆเลยอันนี้อยากใจเลย ผมไม่อยากเลิกบังคับผมสักทีนะ ขอร้อง
ผมเคยตัดสายยางไปทำบ้อง อันนี้ออนได้ไหม
ไม่มี บอกทุกอย่างบอกแม่ทุกอย่างสนิทกับแม่
เออ ต้องตอบเหรอ
เขายังไม่บอกแม่เลยเขาจะบอกเนี่ย
สักมาครับ
คุณสักเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับแม่นี่
เกี่ยวกับแม่ด้วยครับ
นี่นะคือโชว์เลย
มีรูปพ่อรูปแม่ครับ
นี่
แต่ว่าเขาอาจจะเห็นแต่เขาแค่ไม่พูด อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เคยบอกแม่ก็คือ ตอนนั่งอยู่ข้างๆแม่อะแอบตด <laughs> แค่นี้แหละที่เป็นความลับกับแม่
ผมรักแม่นะครับ ผมไม่เคยพูดเลย
มันออนได้ไหมผมมีสูบกัญชา
ปกติ
ตอนม.3มีแฟน